เอกออมผัวเมียเที่ยวไปเรื่อย
เอกออมผัวเมียเที่ยวไปเรื่อย
สวัสดีครับ เราจะไปเขาใหญ่กัน เจอกันที่เขาใหญ่
ไปกันเลย
ทริปแรกของเราสองคน ไปลุยครับ อาจีนห้าสิบสองกิโลไปกันต่อ โอ้ยหมอกลงสวยมาก
หมูปิ้งไก่ย่าง
หมูห้าไก่สิบ
เอาของกินหน่อยนะ
ก็ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
ข้าวเหนียวห่อหนึ่งสองห่อก็ได้
ข้าวเหนียวสามห่อ
แวะกินหมูปิ้ง อีกสิบสองนาทีถึงเขาใหญ่
ถึงทางขึ้นเขาใหญ่แล้ว เขาใหญ่นครราชสีมา ใช่ทางเขาท่อเลย น่าจะได้โดนวัดเสียงท่อด้วย ตรวจท่อแล้ว เก้าสิบสอง นะ ผ่านนะครับผม ไม่ไม่ถึง เก้าสิบห้า นะครับ เรากำลังจะขึ้นไปที่เขาใหญ่ ไปผาเดียวดาย เราจะขึ้นไปกินข้าวไข่เจียวแห่งชาติเขาใหญ่ ไปไปครับ เราก็ไปเรื่อยๆ บริการนักท่องเที่ยวเดินสองอุทยานแห่งชาติ ครั้งแรกในชีวิตครับผมไป
เขียวขจี
สดชื่น
เขียวขจีรอบด้านเลย
บรรยากาศสดชื่นมากๆ เขาใหญ่ นี่ขนาดเริ่มเริ่มแล้วจะมีหมอกอ่ะ
บอกว่า
อันนี้บรรยากาศเริ่มกำลังแค่เริ่มขึ้นไต่ความสูงขึ้นไป ค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทรวมมอเตอร์ไซค์
มอไซค์หนึ่งคันคนสองคน
มอเตอร์ไซค์หนึ่งคันคนสองคนนะครับ
ใช่
โอ้ยอากาศเย็นนะเนี่ย ครั้งแรกเลยนะที่มาเขาใหญ่อ่ะ แล้ววันนี้เราจะเที่ยวบนเขาใหญ่นะครับ แล้วก็น่าจะลง น่าจะอยู่ที่ประมาณสักสองสามชั่วโมง ขับไปเรื่อยๆครับนะ ยังไม่ต้องตั้ง จี พี เอส เลย จุดชมวิว ปึ๊บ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 ไป เขาเขียว สิบสองกิโล ไป ไปกันต่อ มาถึงผาตอมใจเขาใหญ่ เป็นที่เรียบร้อย
เป็นไข่เจียวที่ขายดีที่สุดในประเทศไทย
คนเยอะเกิน
ครับเรากำลังจะลงจาก อันนี้ผาอะไรนะ
ขาต้อมใจ
เรากำลังจะลงจากผาตอมใจ ไป ผาเดียวดาย รถเยอะอยู่นะวันนี้ครับ วันที่สิบสามนะ
เราอยู่ที่ลานกลางเต็นท์เขื่อนเอ๊ะเขื่อนลำตะคอง
ตอนนี้อยู่ ลานกลางเต็นท์เขื่อนลำตะคอง กำลังขับรถวน นี่เราแวะเข้ามาดู ว่ามีอะไรบ้างก็ไม่มีนะครับเป็นลานกลางเต็นท์ธรรมดา ที่เขื่อนลำตะคอง เราจะออกไปปากช่องนะครับ
ใช่
ที่นี่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เอารถจอดอ่ะเราไม่ไปจอด
เอาเราไปจอดเลยถ่ายรูป
เขามาถ่ายถึงน้ำทำไมอ่ะ เดี๋ยวเราต้องเอ้ยพ่อเราต้องมาทางนี้
นี่เรามาดูเนี่ย ไม่เราจะเอารถมาจอดนี้ เดี๋ยวก่อนกลับก็ได้
หลังเราต้องเอาไอ้
สวยมาก ถามว่าร้อนไหมมันก็เกือบจะร้อนแล้วนะตอนนี้
ค่ะ ร้อนแล้วแต่ก็ยังมีเย็นอยู่
ตอนนี้กี่โมงอ่ะตอนนี้เก้าโมงห้านาที
อืม
สิบนาที
ห้านาที
ห้านาที เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนู้นกัน ตรงนู้นไม่น่ามีอะไรแล้ว